สวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับผมก็จะแสดงการพิสูจน์สูตรของสมการกำลังสองนะครับ การพิสูจน์นะครับทำได้โดยใช้ การทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ ก็สมมติว่านะครับผมมีสมการกำลังสองนะครับหรือ quadratic equation หรือบางคนอาจจะเรียกว่าเป็น quadratic formula ก็ได้นะครับ ax กำลังสอง บวก bx บวก c เท่ากับศูนย์ ก็มาทำให้ตรงนี้นะครับเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับ ก็ได้เป็น ax กำลังสองนะครับ บวก bx นะครับ เท่ากับลบ c วิธีการกำจัดนะครับ a ที่อยู่หน้า x กำลังสองนะครับก็จะนำ a ไปหารนะครับก็เป็น x กำลังสองนะครับบวกกับ b ส่วน a นะครับ x นะครับเท่ากับ ลบ c ส่วน a นะครับอันนี้คือกำจัดตัว a ที่อยู่หน้า x กำลังสองทิ้งไปนะครับ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วครับที่จะใช้ การทำให้เป็น กำลังสองสมบูรณ์นะครับ ถ้าเกิดว่า นะครับมี x บวก a นะครับกำลังสองนะครับ อันนี้ก็จะเท่ากับ x กำลังสองบวกกับ สอง เอ เอ็กซ์ นะครับบวกกับ a กำลังสอง คือผมต้องการจะหาอะไรบางอย่างนะครับไปบวกเข้ากับช่องที่ว่างๆไว้นะครับในสมการสีเหลืองนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนนะครับให้อยู่ในรูปของ x บวก a ทั้งหมดกำลังสอง ซึ่งถ้าเรานำด้านซ้ายมือนะครับของสมการสีเหลืองนะครับ มาเทียบกับด้านขวามือของสมการสีส้มนะครับก็จะเห็นว่า b ใหญ่ส่วน a ใหญ่นะครับของสมการสีเหลืองนะครับ ก็จะสอดคล้องกับบวก สอง เอ นะครับของสมการสีส้มนะครับ ก็แปลว่า b ใหญ่ส่วน a ใหญ่เท่ากับ สอง เอ เล็ก ซึ่งแปลว่า a เล็กนะครับก็เท่ากับ b ใหญ่ส่วน a ใหญ่นะครับแล้วก็หารด้วยสองอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นช่องที่ว่างๆไว้นะครับที่จะให้เขียนค่าของ a เล็กกำลังสองนะครับ ก็ต้องมีค่าเท่ากับ b ใหญ่นะครับส่วน สอง เอ ใหญ่นะครับแล้วก็ทั้งหมด ยกกำลังสองและเมื่อเราได้บวก b ส่วน สอง เอ นะครับทั้งหมดกำลังสองไปแล้วนะครับ ที่ฝั่งด้านซ้ายมือของเท่ากับนะครับเราก็ต้องบวก b ส่วน สอง เอ ทั้งหมดกำลังสองนะครับ ไว้ที่ด้านขวามือของเท่ากับด้วย ก็มาดูที่ด้านซ้ายของสมการนะครับ ในตอนนี้นะครับเราสามารถเขียนอยู่ในรูปของ x บวก a เล็กกำลังสองได้แล้วนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ a เล็กของเรานะครับก็จะเท่ากับ b ใหญ่ส่วน สอง เอ เพราะฉะนั้นนะครับด้านซ้ายมือของสมการก็จะเป็น x บวกกับ b ใหญ่ส่วน สอง เอ ทั้งหมดนะครับยกกำลังสอง แล้วก็เท่ากับ เราก็จะนำนะครับ อันนี้ก็ ตัวส่วนนะครับ ก็อันนี้เท่ากับนะครับ b กำลังสองส่วน สี่ เอ กำลังสองนะครับ มัน ก็จะให้ส่วนเท่ากันนะครับก็คือเป็น สี่ เอ ยกกำลังสอง อันนี้ก็ต้องคูณนะครับ คูณด้วย สี่ เอ นะครับ คูณ a คูณด้วย สี่ เอ นะครับทั้งเศษและส่วนนะครับ ก็เป็น ลบ สี่ เอ ซี นะครับ แล้วก็ บวกกับ b กำลังสองนะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็ หา square root นะครับของทั้งสองด้านนะครับ ใส่ square root เข้าไปนะครับก็เป็น x บวกกับ b ส่วน สอง เอ เท่ากับนะครับ square root ของทั้งหมดเลยนะครับ ก็เป็น square root ของ b กำลังสองนะครับลบ สี่ เอ ซี นะครับ อันนี้คือตัวเศษนะครับ หารด้วยนะครับ square root ของ สี่ เอ กำลังสองนะครับอันนี้ก็เท่ากับ สอง เอ ก็ ถ้าเราใส่ ค่าของ square root ไปนะครับ คำตอบมีสองค่านะครับก็คือบวกกับลบนะครับ ก็เลยต้องใส่เครื่องหมายบวกลบไปด้วยนะครับข้างหน้าตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะนำ b ส่วน สอง เอ นะครับไปลบทั้งสองฝั่งนะครับ ก็ได้ก็ได้ว่า x เท่ากับ ลบ b ส่วน สอง เอ นะครับบวกลบ root b กำลังสองนะครับลบ สี่ เอ ซี ส่วนด้วย สอง เอ ก็สังเกตว่าเราจะมีส่วนเท่ากันนะครับ ก็สามารถที่จะนำมารวมกันได้ทันที เราก็จะได้ว่า x นะครับเท่ากับ ลบ b นะครับบวกหรือลบ กับ square root ของ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ทั้งหมดนะครับหารด้วย สอง เอ นะครับ ก็ จะเป็นสูตร สมการกำลังสองที่มีชื่อเสียงนะครับที่เรา ท่องจำกันนะครับ